The heat of summer sunshine, I miss you like nobody else in the heat of summer sunshine.
อ๋อสวัสดีครับ ผม Kenjoro ที่อยู่ในเรซิตี้ในปัจจุบันทุยไม่ใช่ อีกคนดิ
ฮะผม Kento Gamer จากรายการ Kento Gamer ครับ
ก็ตามนั้นแหละ วันนี้
อืม
เราจะมาพิสูจน์ตำนานใน GTA SA กันนะครับ
ครับ
อย่านะ
จะใช้สูตรหมอกอีกนะครับ
อย่านะ
แม่งค้างเลยนะครับ
อย่านะ
รู้เลยนะครับว่าเป็นยังไงอะ
ก่อนอื่นนะครับ เราต้องปรับสูตรนี้ก่อน สูตรมีเสน่ห์
ครับ
อย่างที่สองก็คือเวลาเที่ยงคืน
อย่าปรับสูตรหมอกนะครับ
ไม่ปรับแล้วสูตรนั่นหรอก
เสียงอาจจะสะท้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราอยู่แม่งข้างๆกันเลยนะ
ไม่สะท้อน
ไม่ท้อนนะ
ถ้าสะท้อนมันต้องไอ้นั้นแล้วแหละ
เอออ่ะไป
ก่อนอื่นเรามาไอ้นั่นก่อน
เสียงลมมาถึงนี่
เดี๋ยว ไอตีนโตอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอีกที่ไม่โดนชน
อย่างแรกก็คือตามตำนานของฝรั่งที่เขาว่า โบบะ เอ้ย ไม่ใช่ มีกระท่อมอยู่ในป่า ถ้าไป
นะครับแล้วก็มันจะมีคนพอตายอยู่
เฮ้ย ถ้าไปตอนค่ำๆเห็นว่าจะเจอนายตีนโต
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
แต่เรา
จะพิสูจน์ไปด้วยกันนะครับ
แล้วกูไปไหนวะเนี่ย
จะไม่ได้ยินหรือเปล่าวะครับ
แล้วกูไปไหนวะเนี่ย
ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวนะ มาถูกทางยังวะ ผม
ไม่รู้
ความจำสั้น อ๋อ ด้านหลังกูนี่เอง
อ๋อ ครับ
ก็ถูกกันดีว่ะ
ก็ไปดิครับ
ไปอยู่นี่
เออเอาไป ไป หลอดครับ
ไม่เข้าหรอก เสียงไม่เข้าหรอก เฮ้ย เหี้ย
ไม่เสียงร้องอะมันเข้าคอมพี่ปอนหรือเปล่า โอเคก็คือถ้าเสียงไปขาดๆหายๆมันจะไม่ได้ลด
อย่าพูดนอกเรื่องตามในนี้นะครับ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
อะไรวะ
ไม่รู้อะ แล้วกูมาไหนแล้ววะ
ดูแมปดีครับ
โอ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
ไม่แน่
เฮ้ย
เราก็อาจจะจัดเป็น part ๆไปนะครับ
นี่ครับ กระท่อมนี้นะครับ
ครับผม
ไปดูกัน เอ้ย หมอกขึ้นเลย
ทำไมวอจิววิ่งเป็นสายฟ้าครับ
ไม่รู้ครับ เวอร์จิวแม่งไปอัปเดตมาครับเราต้องเก็บ sniper มาก่อนนี่
เขาเป็นปีศาจไม่ใช่ครับเขาไม่ใช่ไซบอร์กไม่ใช่ครับ
โอ้คนละเรื่องกันแล้วครับคนละเรื่องกันแล้วครับ เรามาพิสูจน์ตำนานนะครับไม่ใช่มาถกเถียงเรื่อง อะไรนะ ไม่รู้ช่างมันเถอะ
เรื่องโอมจงเงยเหรอ
โอ้ย
ใครมันโอ้โห ขอให้แม่งถล่มเครื่องบินพังเหมือนตอนเด็ก เชี่ยเสียงใครตดวะเฮ้ย
เออใครตดวะ โอ้แม่ง ไอ้
ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ
เออใช่กูลืมไป
แม่งโปรเจลถือดาบนันเต้
ทุย ไหนอยู่ไหนไอสัตว์อยู่ไหน
เดี๋ยวคลิปเสียเวลาครับ
เนี่ยล่ามันอยู่ครับ
ระวัง
เดี๋ยว นั่ง ซูม เป๊บเป๊บ
สูบดีๆนะครับรู้สึกว่าเมาส์ไม่ดีใช่ไหมครับ
ผมกดตัวนี้ครับเนี่ย delete เนี่ย
อ๋อ เอาตามไปต่อ
เอา
<laughs> ชิบหาย แล้วใบไม้
เหี้ย โอ้มันหายากจังวะ เมื่อไหร่กูเจอมันวะเนี่ย
อยากแดกมาม่าวะหิว
ไม่เจอมันวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยอะไรนั่นไง
ไงเหี้ยเจอแล้ว
เจอมันแล้ว กูหามึงยากเหลือเกิน
นี่ครับเป็น ลิง สายพันธุ์ใหม่ครับที่มันจะตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายใครนะครับเป็นลิงที่นิสัยดีนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ
นิสัยดีมาก นิสัยดีมากครับ
เห็นไหมครับเวลาคนเดินผ่านจะหลีกทางให้นะครับ
แต่ก็
ไม่รอด เห็นไหมครับเท่นะครับ เวลาใครมาทำร้ายเขาเขาก็จะไล่อย่างนี้นะครับ ท่านระวังไว้นะครับ เวลาเจอลิงแบบนี้นะครับอย่าไปเข้าใกล้นะครับเห็นไหมครับ
มันตายแล้ว มันตายแล้ว
โวจิวจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จำไว้นะครับอย่าไปทำโวจิวนะครับ
จบ
โวจิวโวจิวไม่ได้ทำหรอกคนเล่นนะแม่งทำ นั่นคุณเห็นแสงสีเขียวไหมครับนั่นแหละมันคือ
ดวงจันทร์
แม่ง
เหี้ย
ตัดซีน มันไม่ใช่ดวงจันทร์ครับมันคือขี้ลอยฟ้า
ทุย เอาไปกันต่อดีกว่า อย่างที่สองนะครับเราจะมาหา อะไร จะมีเอ้ย
พอติดน้ำกันนะครับ
มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอครับ มึงจะร้องทำไม
ระวังครับ ไม่แน่วิญญาณมันอาจจะตามติดก็เป็นได้นะครับเรา
ว่ากันว่า
ที่ไปครับ
แถวเกือกม้า ไม่สิใน แถบนี้แหละจะมี รถผุพังอยู่เขาว่ามันเป็นรถผีสิงมันจะขับเองโดยไม่มีคนขับนะครับ
แล้วก็จะไล่ชนด้วยใช่ไหมครับ
นั่น ดูรถด้วยครับนี่เลย ไอ้เหี้ยโอ้โห อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่งขนลุกเลยอ่ะ
ดูนะครับไม่มีคนขับนะครับดูดีเห็นไหมครับ
คือมันไม่เป็นแบบขนลุกเลยว่ามันยังไงอ่ะ
เห็นไหมครับผมจะสโลว์ให้ดูครับ
นั่ง ลุกทั้งตัวเลยครับคือมันขนลุกปุ๊บ
ดูครับไม่มีคนขับนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่มีคนขับแต่มันชนไม่เป็นไร
ไม่เนี่ยเราอาจจะมีวิญญาณอยู่ ก็เป็นได้อุ้ยเชี่ยแม่งขนลุกจริงๆอ่ะ คือไม่ได้แกล้งเล่นนะแม่งขนลุกจริงๆอ่ะ
ผมจะบอกว่า มึงวนได้อย่างเดียวใช่ไหม จะพอเหอะพอเหอะ
พอแล้วคือไป ไม่ต้องสงสัยนะครับคือไม่ได้ปรับสูตรนะครับมันเป็น mod นะครับ mod อะไร mod Prototype นะครับแล้วเราก็เอาลง Metal Gear Rising เอ้ยไม่ใช่ Rising
มันคือ
Revenge
mod ผสมผสานกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้ว
เอา
Metal Gear Rising Revenge อะไรก็ไม่รู้
รถเหี้ย อะไรวะ เออ
ครับเร็วกว่าเยอะ นะครับ
มีแถวนี้อยู่ด้วยเดี๋ยว นั่นไงมันไหลมาแล้วมันไหลมาแล้วนึกว่าไหลเฉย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 ไอ้เหี้ย
อันนี้จะเป็น อุ้ย ตกใจตกใจ
มันจะมีอีกคันนะครับดูผมจะล่อมันไป
ร่วงเลย
ผมจะล่อมันไป
แกล้งตกใจนะผมตกใจจริงๆ
คอยดูนะครับพอคันนี้พังตอนแรกไม่เป็นไรนะ เห็นไหมนิ่งนิ่ง พอไอ้ห่านี่พังนะ
นะ อันนี้ก็เป็น mod Metal Gear Rising เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ผมขอเรียกว่า Metal Gear Rising เรียก
ดูนะครับมันจะมีคันหนึ่งเห็นไหม
จะมาอีก
มีเหยียบกูอีกชนกูชนกูชนกู มึง ตายใส่จริง
ทำไมรถแม่งมีเลือดด้วยวะ
รถมีเลือดได้ไงวะ โอ้ปัญญาอ่อน
สงสัยมันเป็นมอสมั้ง
ปัญญาอ่อน เอาไปหาเรื่องอื่นกันต่อ เกือบลืมไปว่า บ่อน้ำนี้มีสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ
ครับ
บ่อน้ำแต่แถวนี้แหละ เป็นบ่อน้ำสีน้ำนั่น เราจะไปดูกันนะครับ
มันเป็นทำไมมันเป็นเกือกม้าครับเกือกม้าสองอันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับต้องมาถามคนสร้างเอาเอง อย่ามาถามผมครับผมไม่รู้เรื่อง
เกือกม้าเป็นยังไงทำไมมันเป็นอย่างนี้สัตว์
บ่อน้ำนี้นะครับผมเห็นว่า
กับปะนะครับเวลาเจอมันก็ให้คำมันครับ
ถุย วันนั้นนี้
มันจะไม่ตบมือให้ซะแล้ว
ในตำนานของ ฝรั่งเขาก็บอกว่าจะมีไอ เนสซีอ่ะ
วิ สมองแมนนะออกมาแล้วก็มาฆ่าคนไปเรื่อยๆนะครับ
สัตว์ประหลาดเนสซีอ่ะ
เนสซี่ครับ
นั่นแหละ จะมีหรือเปล่า
ฝรั่งครับที่เขาจะมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับเป็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเนสซี่อ่ะ ที่ตอนนี้แม่งดังมากอ่ะ แม่งจำไม่ได้
ไร้สาระว่ะกูว่าไม่มีสัตว์ไปดีกว่า
มัน หิวข้าวเบอร์
เอาอุโมงค์นี้เห็นเขาว่ามันลึกลับกันนะครับ เราจะเข้าไปดูกันเลยทีเดียว
ครับ มัน ทำ night vision กันเนี่ยครับ
มันโคตรมืดเลย night vision ยังไม่ช่วยเลยเนี่ย
เออว่ะ จะใช้เลย
เอ้ยวิ่งผ่านไปอย่าง ไม่หยุดยั้ง ไอ้เหี้ยกูหลงแล้ว ทางออกทางออกทางออก ทางออก อุโมงค์นี้มืดมากครับโอ
ส้งกรานต์นี้เล่นน้ำกันดีๆนะครับ
สรุปไม่มีอะไรไปต่อ
เอ้ยมันไล่ชนเราเปล่าวะ
เฮ้ย มันผีสิงตรงนี้ด้วยเหรอวะโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
แม่งไล่ชนเรา ลองดูที่มีคนขับเปล่า
ไม่มี ดูอัน
ไทย
ถ่ายแล้วเนี่ย
คือที่นี่นะครับก็เป็นคนไถนาแล้วว่าเออ
ไป
พี่ปอแม่งทำไม่น่ากลัวเลย อยู่ดีๆแม่งก็กลายเป็นรถฟรีซิงนะ
อยู่ดีมาที่ไงวะงงเลยเนี่ยโอ้
ก็ตอนนี้นะครับ ที่เป็นโรงงานทำพะแนงหมูครับ
ตำรวจมาไงวะไอ้สัตว์
คือตอนนี้ใครอยากจะเล่น Minecraft กับผมก็มาได้นะผมไม่มีเซิร์ฟ Minecraft เล่น
แท็กเตอร์เดี๋ยวจะไม่เป็นไรนะครับ
<coughs> เดี๋ยวทิ้ง Skype ของผมไว้ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ เราจะขี่รถมันเอ้ยบล็อกอีกโอ
ล็อกอีก้
ยแม่ง
แม็กเลย
เอาไงดี
หนี
หนีเหรอ
โอ้โหเฮีย
คนอย่างเวิร์ดจิวเนี่ยนะ
ไคโวจิว
เฮ้ยมึงปีดแปรได้ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ย อ้าว
อ้าว
เอ้ยอะไรของมึง
เอ้ย
เอ้ยมีเลือดด้วย
เอ้ยมีเลือดด้วยไอ้เหี้ยขี้แล้ว
อ้าวหายไปเลยโอ้โป๊ะมีรอยเลือดด้วย กูไม่เชื่อมึงเลยไอ้สัตว์ ไอ้นี่นิ่งเหลือเกินนิ่งเหลือเกิน
รีบๆไปครับมันกินเวลาคลิป
เดี๋ยว
โอ้ระเบิดเลย
อื อ๋อพังแล้วนี่หว่า ไปดีกว่า ไอ้นี่ไม่รู้มันมาจากไหนนะครับ ไม่รู้
มันคือลิงเผือกนะครับ
ไม่ตีน
เวลาเจออย่าไปทำอะไรมันนะครับ
โอ้ยฟังก่อนดิ ไม่ตีนโตก็เยตินี่แหละ
ผมว่าน่าจะเป็นเยตินะครับ
You picked the wrong player, fool.
มันก็จะไล่เราอยู่ดี เพราะ
ไล่อย่างช้าๆ แล้วก็ตายอย่างช้าๆ ช้า
หน่อยชีวิตเอ้ยพักสักหน่อยชีวิตแจ่มใส เก็บกล้องก่อนปิ๊บ แล้วก็ จบไปแล้ว อ้าววันนี้เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้เราก็จะมาล่า เอ้ยไม่ใช่มาล่าเราจะมาพิสูจน์กันว่ามีวิญญาณแม่ซีเจจริงหรือไม่ ตามที่ตำนานของฝรั่งเหมือนเดิมที่เขาว่ากัน นี่ก็คือ แม่มันมั้งโอ้ย
อ้วนมาก
นี่ก็คือ อะไรวะ
สวีท
สวีทกับเคนดี้นะครับ
ที่เป็น
น้องสาวกับพี่ชายของ ตัวเอกนี่ก็คือตัวเอกเราก็คือ CJ นั่นเอง
ดำมากเลยนะ
แมวแมว
โอ้น่ารักมากผมอยากได้สักตัวว่ะ
นี่ก็คือ ไม่รู้
มหานครแอตแลนติกนะครับทุย
เขาว่ากันว่าจะมีแม่ซีเจน เที่ยงคืน แม่อยู่ในห้องเราก็มันจะเดินลงบันไดมานะครับ เราจะ
เที่ยงคืน 15 นาที
แต่ก่อนเราสัก ไม่มีอะไร เดี๋ยวแป๊บ
ลองถ่ายรูป
เครื่องจับความร้อน
ใส่เลยครับ
มีใครไหม มีไหมเหี้ยตกใจไปเลยสัตว์ มีไหม
ขึ้นไปข้างบนดูเถอะ
เราจะมานั่งรอกันนะครับ นั่งรอ รอแต่รอรอทุย ถือดาบขึ้นไปด้วยชีวิตแจ่มใส มันจะเว
เฮ้ยหลอดไฟ
ไอ้ห่า หลอดไฟจริงด้วย เข้าไปห้องเรากันเลย
เฮ้ย
เป็นไงหล่อไหมหล่อไหม หล่อพ่อง
เสียงอะไรวะ ไปแก
เสียงเพลง
ตู้เซฟ
เอ้ย เหี้ย โอ้ยสัตว์ตกใจเบ็ด ตกลงมีไหม
ว้าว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 
มีไหมเนี่ยตกลงโอ้แม่ง
ไม่ ช่วยด้วย
เปลี่ยนสีดูดิ อันนี้อาจจะมีก็ได้
Not
ดูกัน
warrior
เรามาดูกัน
คนละเกมแหละ
เรามาดูกัน
โอ้หลอดไฟ คือ โอ้ย ขาวทั้งบ้านเลย
เอ้ยอะไรขาวๆไม่มีมั้ง
Help me.
เฮ้ย
<laughs> อะไรอ่ะนั่นน่ะขาวๆนั่น
อะไรวะ
เป็นโค้งๆนั่นแหละ
มันราวบันได
เหรอ
เออ เห็นไหมราวบันได
ต่อ แม่งเมื่อยมือ
โอ้ยพอเหอะที่นี่ไม่มีอะไรหรอกกูกลับดีกว่า โอ้
น่าจะอย่างนั้น
หลอกกันนี่หว่าศาสตร์ ไปแล้ว
ฟังตำนานก็เป็นจริง
อ้าวนี่ก็เอ้ยมายังไงรถนี้ มาไงวะ
ม้ามันเอามาให้
มากันเลย
ทุกคนก็ไม่สงสัยนะครับว่าม้าตัวนี้มายังไง มันเป็นม้าที่ซีเจซื้อ
มึง
มานะครับ ซื้อมานะผมพูดเล่นนะครับ อย่าเชื่อผมนะครับ ขี่มัน เห็นไหมครับขี่ได้จริง
โอ้ยไม่
คือเขาทำก็เหมือนนะฮะ
ทุย เอา
ม้าโตงหาย
เอ้ยตายเลยเหรอ โอ้โหมึงฆ่าหมากู อ้าว ขี้เกียจดูและตำนานเนี่ย เรามาล่าท้าผีกันดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
ครับผม
ล่าท้าผี เฮ้ย
เสียงใครอ่ะ
มันคือผีออกมาจากบ่อน้ำนั่นครับ
ซูมหน่อยครับซูมหน่อย
มันคือผีออกมาจากบ่อน้ำ
เดี๋ยวเพิ่งลงไปครับ รอให้ทุกท่านดูกันนะยิงแม่ง
นั่นครับ เหี้ยมองหน้า
อุ้ยอู้ เงียบทำไม อย่างเงียบเดียบ
ไอ้เหี้ยไปทางไหนแล้ววะ
เออ
เอาไว้สัตว์เลย โชว์กายกรรม
โอ้ยโก
อี
ชิบหาย
ไอ้สัตว์
เออตาย
อ้าววันนี้
อ้าวตายแล้วเหรอ
สรุปวันนี้ที่เราไป เปิดตำนานกันนะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องจริงไม่กี่เรื่องเองนะครับที่จริงมันมีอีกนะครับแต่ ค้างชิบหายไว้วอดไปแล้วเนี่ย
ขอบไม่เอื้อมหน่วย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยก็คงจะได้แค่นี้นะครับ
สรุปวันนี้ ฟังโอ้แย่งกูพูดทุกงานเลยเหี้ยดิ
<laughs> เอาพูด
อ้าวสรุปนะครับ วันนี้ ที่เห็นตำนานมอดวันนี้นะครับ ที่จริงมันไม่มีจริงหรอกนะครับผมลงมอดเอา นะครับ ในแบบเปล่าๆเนี่ยมันไม่มีแน่นอนครับ อย่างเช่นในรถผีสิงอ่ะ ที่จริงมันไหลมาเฉยๆครับมันไม่ได้ขับชนเราแต่ตำนานของฝรั่งเขาว่ามัน รถที่มีโปรฟังมันจะขับมาชนเราถ้าเกิดเราไปหามันตอนค่ำ แต่ของไทยเราไม่รู้ จบตำนานที่เหมือนของฝรั่งก็คือมอดดีๆนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา ถ้ามีอะไรเด็ดๆอีกก็จะมาถ่ายต่อนะครับ
ครับผม
ไปแล้วครับ
ครับ
เอาล่ะ
สวัสดีครับ